เจ้าบ้านของเอิญกันไปช่วยช่วยมันได้อะควายมันตัวเขาสู้ไม่ได้เนาะ
อันนี้รายที่สองครับ เข้ามาขวิด
ไม่เห็นไหมดีนะ
เข้าไปถึง โอ้
ดีนะ
อันนี้เป็นรายแรกนะครับ เข้ามาขวิดในในบ้านเลยครับเนี่ยรอยเลือดรอยเลือด
ป้าดูหลุมมาถึงจะได้กัน
รอยเลือดครับ ที่เราไปดูตะกี้นี่ไปโรงพยาบาลเซ็นทรัลนะ
ครับผมคนคนผู้ชายในของบ้านเซ็นทรัล
แล้วคนคนนี้เป็น
อันนี้เป็นแม่ยิง แม่ยิงไปโรงแพทย์แล้วโรงแพทย์มาส่งต่อไปที่สวนดอก
โอ้ อายุเท่าใดครับประมาณคนแรกเนี่ย คน
หกสิบแล้วก็จะหกสิบแล้ว
หกสิบแล้ว
จะหกสิบแล้วยังไม่ถึงแต่ห้าสิบไป
จะหกสิบห้าสิบปลายเนาะ
เออตอนแรกมันมายืนนี่หันหน้าก่อนมันน้อยกูไปยิง แต่ว่าพ่อไปยัง เทวดาอย่าบ้องเนาะคุณไหนเนาะ ไปเอาปืนเขาบอกว่าใช้ปืนอันนี้มาเป่ายิงเทวดาให้อย่าบ้องมันเข้าหนังควายว่ะ เฮียหันเนาะ รถอย่างนั้นรถไปแล้ว